ก็ฝันดีครับอยู่กับผมตั๊กกะตา
ตรัสกะตาวันนี้มาทำอะไรเพื่อนๆดูลูก
เล่นสไลเดอร์
สไลเดอร์ที่ไหน springboard ไม่ใช่เหรอ
ใช่สปริงบอร์ด
springboard ตัวนี้ตัวมันเป็นยังไงลูก ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่แถมต้องเป็นหลังคาสายลุงด้วย
เป็นหลังคาใส่ลุงโอ้โหนี่หลังคาใส่ลุงโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่น้องนายตัดโชว์ step ด้วยนะโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหไปไวมากโอ้โห นี่นะเขาบอกว่าหลังคาสายลุงนะ โอ้โหเป็นไงลูกเป็นไง
สนุก
นี่ทางขึ้นนะทางขึ้นก็เป็นบันไดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะน้องไนตรัส
ใช่
ชอบไหม
ชอบ
นี่นะครับก็อันนี้พาเพื่อนไปโดดสิ นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นู่นไวด้วยนะไวด้วยนะ นี่นะครับก็ อันนี้นะครับเสา จะหุ้มด้วย ฟองน้ำนะ ฟองน้ำนะครับจะหุ้มหมดทุกต้นนะ ข้างในนี้เป็นเหล็กนะครับนี่เป็นเหล็กแบบนี้ ส่วนด้านข้างนะครับเป็นตะข่ายขึงตึงนะครับกันเด็กล่วงกันเด็กล่วงใช่ไหมลูก
ใหญ่
กันเด็กล่วงลอดลงไปข้างล่างใช่ไหม
เมื่อกี้ พ่อไม่เล่นมาตรงนี้ใช่ไหม
อะไรนะเดี๋ยวหยุดคุยก่อนอะไรนะ
พ่อไม่ ได้มาตรงนี้ใช่ไหมแต่โดดไปเพราะมาริโอ
มาริโอเลยมาริโอล่วงรูนะเพราะว่าเขายังทำไม่เสร็จใช่ไหมลูก
ใช่
นี่นะครับไม่อยู่เฉยด้วยนะ
มาริโอ
ก็อันนี้ตัวพื้นนี่นะเป
สปริง
็นฟองน้ำนะครับส่วนด้านล่างเป็นสปริงนะครับนี่แบบนี้
ใช่ แต่เป็นสปริงหมดเลย
สปริงหมดเลยนะครับก็ จะเอาตัวนี้มาหุ้มไว้นะครับลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหมน้องตั๊ด
ใช่
ก็สนุกไหมลูก ส่วน
ดู
พื้นผ้านะครับพื้นผ้านี้เป็นผ้ามาจากนอกนะ มันเด้งได้ใช่ไหมลูก
ใช่
เด้งได้เพราะสปริงข้างๆใช่ไหม
ใช่
นะครับนี่ก็อันนี้ พาเพื่อนๆไปดูด้านรอบด้านล่างหน่อยนะครับ นะครับน้องตั๊ดก็จะเลิกด้านล่างให้ดู เป็นยังไงชะแวมอ้าวเราก็ตามข้างล่างเป็นไงนี่เป็นโครงสร้างแบบนี้ น้องไนตรัสก็พาเพื่อนๆดูนะครับ รอบด้านข้างนี่เป็นผ้าล้อมนะผ้าล้อมเฉยๆเหรอลูก
ใช่
ฮะ
ใช่เป็นไร
ผ้าล้อมเฉยๆนะ
เดี๋ยวพามาดูว่าข้างในมีสีอะไรมั่ง
นี่นะครับก็จะเป็นบันจี้จัมป์นะครับเป็น ตัว ตัวอะไรมาริโอนะครับ นี่นะครับดูจากด้านนอกแล้วกันนะครับล้อมด้วยตะข่ายนะ ก็อันนี้ความกว้างนะครับ6 เมตรนะครับความยาวน่าจะ
สนุกจริ
8 เมตรนะครับ6
งๆ
คูณ 8นะ สนุกจริงๆนะครับโดดไปลิงอยู่ข้างใน
แม่เป็นใครอยู่ข้างใน
นี่ ดูความเด้งนะครับความเด้งนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง อย่าลืมกด
ติดตาม
ติดตามให้ตรัสกะตา
ตา
แล้วก็ใครด้วยเนี่ยใคร
หัวพี่หนู
ครัวพี่
ครัวพี่หนู
คลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
เดี๋ยวตามฟัง